สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dekwat Channel ในวันนี้เด็กวัดพาเที่ยวจะขอพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังวัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อไหว้พระขอพร เสริมสิริมงคล และพาทุกท่านไปชมบรรยากาศภายในวัดกันครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ วัดพนัญเชิงเป็นวัดเก่าแก่ สร้างในสมัยอโยธยา หรือก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยวัดแห่งนี้เป็นพระอารามหลวงมาตั้งแต่สมัยโบราณ และปัจจุบันนี้ก็เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรวิหารครับ โดยสถานที่แรกที่ผมจะพาไปชมนั่นก็คือ พระวิหารหลวงพ่อโต ภายในพระวิหารหลวงพ่อโต เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโต หรือพระพุทธไตรรัตนนายก หรือที่คนไทยเชื้อสายจีนเรียกว่าซัมปอกง เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีหน้าตักกว้างถึง 21 เมตร และสูงถึง 19 เมตร เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์มากครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในพระวิหารครับ ดูงดงามมากๆ สถานที่ต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือ พระพุทธรูปทองคำในพระอุโบสถครับ ภายในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปที่สำคัญ 3 องค์ คือพระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปปูน และพระพุทธรูปนาค พระพุทธรูปทองเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สมัยสุโขทัย ทำจากทองสำริด มีขนาดหน้าตักกว้างประมาณ 3 ศอก และสูงประมาณ 4 ศอก มีสีทองอร่ามใส เป็นเงาสะท้อนอย่างชัดเจน องค์กลางเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย สมัยอยุธยา มีหน้าตักกว้างประมาณ 4 ศอก และมีความสูงประมาณ 5 ศอก ส่วนพระพุทธรูปนาคเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สมัยสุโขทัย มีหน้าตักกว้าง 3 ศอก และมีความสูง 5 ศอก กล่าวกันว่าพระพุทธรูปทองและนาคนี้เพิ่งถูกค้นพบว่าเป็นพระทองและพระนาคด้วยความบังเอิญ เนื่องจากแต่เดิมพระพุทธรูปทั้งสององค์ถูกฉาบเคลือบด้วยปูน จนมีลักษณะคล้ายกับพระพุทธรูปปูนปั้นทั่วไป และคนในสมัยนั้นเกรงว่าพระพุทธรูปทองและพระพุทธรูปนาคจะถูกขโมยหรือเผาเอาทองไป จึงได้ทำการฉาบปูนเคลือบเพื่อให้เข้าใจว่าไม่ใช่พระทองคำและพระนาค จนกระทั่งในภายหลังมีผู้ค้นพบว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำ เนื่องจากเศษปูนได้กระเทาะออกมา โดยมีเนื้อภายในเป็นทอง จึงค่อยๆกระเทาะปูนออกให้หมด จนเห็นว่าเป็นพระทองคำทั้งองค์ จนได้นำมาประดิษฐานอยู่ที่พระอุโบสถแห่งนี้ ถัดจากพระอุโบสถคือวิหารเขียนครับ ภายในวิหารเขียนเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปทรงเครื่องขนาดใหญ่2องค์ ซึ่งตั้งฐานซ้อนกันหน้าหลัง และนี่ก็คือบรรยากาศภายในวิหารแห่งนี้ครับ สถานที่ต่อมาคือตึกเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำป่าสัก ตัวตึกเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนั้นมีสถาปัตยกรรมแบบจีน ประดับด้วยปูนปั้น เป็นรูปเทวดา สัตว์มงคล และภาพในสวรรค์ตามความเชื่อของคนจีน โดยภายในเป็นที่ประดิษฐานของรูปปั้นเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือทั้งชาวไทยและชาวจีน และภายในยังมีรูปปั้นเทพเจ้าจีนตั้งอยู่รอบๆ ให้เราได้กราบสักการะขอพรกันครับ และนี่ก็คือสถานที่สำคัญภายในวัดพนัญเชิงวรวิหารแห่งนี้ หากท่านผู้ชมท่านใดต้องการเดินทางมากราบสักการะหลวงพ่อซัมปอกง หรืออยากเห็นองค์พระพุทธรูปทองคำและนาคด้วยตาของตนเอง ก็สามารถเดินทางมาได้ครับ โดยวัดพนัญเชิงนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ท้ายนี้นะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง พร้อมกับกดรูปกระดิ่งด้านข้างด้วยครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนจากทางเราครับ ผมและทีมงานเด็กวัด Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ